ส่องความรวย ชาช่า ทามาดะ ทายาทอสังหาชาวญี่ปุ่น ดีกรีภรรยาของบีม ศรัณยู จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลสำหรับบีม ศรัณยู ประชากฤษที่เจอดราม่าครั้งใหญ่ เมื่อเขานั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะขับรถหวาดเสียว สุ่มเสี่ยงอันตราย อีกทั้งยังเคี้ยวใบกระท่อม กับเครื่องดื่มชูกำลัง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียล จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ก่อนที่ในเวลาต่อมาบีม ศรัณยูก็ได้ออกมาไลฟ์สด ผ่านทางเฟซบุ๊กของตนเองเป็นเวลา1ชั่วโมงเต็ม เพื่อชี้แจงทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยงานนี้บีม ศรัณยูก็มีการยกมือไหว้ขอโทษ พร้อมตบหน้าตัวเองไปหนึ่งทีและในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับภรรยาคนสวยอย่างไฮโซ ชาช่า ทามาดะ โดยทั้งคู่นั้นได้จูงมือเข้าสู่พิธีหมั้นกันเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2558 โดยมีครอบครัวและเพื่อนๆ ร่วมยินดีอย่างคับคั่ง สาวชาช่า ทามาดะ เป็นทายาทอสังหาชาวญี่ปุ่น ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปส่องไลฟ์สไตล์ของเธอกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ